สวัสดีค่ะนะคะทักทายค่ะคุณลูกค้าวันนี้นะคะมาพบกันกับเซลล์ติ๋วนะคะที่โชว์รูมเจ๊คำปุ่นยุทธค่ะสาขา 2 ค่ะคุณลูกค้าพิกัดโชว์รูมนะคะเส้นถนนชบ3009 เส้นทางไปสนามกอล์ฟบูรพาหรือว่าปากร่วมบ่อวินค่ะคุณลูกค้าเอาวันนี้นะคะติ๋วจะมาแนะนำนะคะจะเป็นรุ่นนะคะนิสสันอเมร่าค่ะรถเก๋งอีโคคาร์ในตำนานเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะคุณลูกค้าก็ให้ความสนใจกันเยอะเลยวันนี้นะคะก็เลยเอามาฝากนะคะทั้งหมด 2 คันด้วยกันค่ะเป็นปีเดียวกันนะคะปี 2015 ค่ะคุณลูกค้าจะต่างกันที่สีนะคันแรกจะเป็นสีขาวนะคะคันถัดไปก็จะเป็นสีน้ำตาลนะคะซึ่งจะมาให้ดูค่ะว่านะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็นรถเก๋งราคาเบาๆที่อยากจะแนะนำคุณลูกค้าเลยนะและก็ยังมาพร้อมกับชุดแต่งนี่แบบรอบคันเลยค่ะสเกิร์ตแล้วก็ยังมีแม็กแถมให้ถ้าคิดดูแล้วนะคะก็ได้ในราคาคุ้มค่ากันเลยสำหรับคันสีขาวของเรานะคะราคาจะอยู่ที่ 288,000 บาทซึ่งผ่อนอยู่ที่ประมาณ 4,000 กว่าบาทนะคะสำหรับรถเก๋งของเรานะคะสำหรับอเมร่าเนาะลูกค้าเนาะนอกจากนั้นเขาประหยัดน้ำมันด้วยเครื่องยนต์ 1,200 แล้วคุณลูกค้าภายในยังกว้างนะคะและก็น่าใช้งานสุดๆเพราะว่าใหม่สะอาดนะคะคุณลูกค้ามาดูกันเลยนะคะ ใครที่กำลังหารถเก๋งราคาเบาๆอยู่นะคะขอแนะนำเลยอ่ะและคันนี้ได้เป็นเบาะหนังอีกด้วยนะคะภายในใหม่เลยนะคะสำหรับคันนี้เนาะรถสวยมือเดียวนะคันนี้เป็นรถเจ้าของเดียวค่ะคุณลูกค้า อ่ะจะผ่อนเริ่มต้นแค่ 4,000 กว่าบาทนะสำหรับคันนี้ระยะทางการใช้งานวิ่งอยู่ที่ประมาณ 60,000 กว่าโลนะคะเป็นปี 15 รถมือเดียวค่ะคุณลูกค้าใครสนใจนะคะสอบถามกับติ๋วได้เลยนะคันที่2นะคะจะเป็นสีน้ำตาลเดี๋ยวพาไปดูสีน้ำตาลนะคะสีน้ำตาลก็จะได้แม็กอีกแบบนึงนะคะชุดแต่งเหมือนกันนะลูกค้านะนี่เลย จะได้เป็นแม็กแบบนี้สำหรับสีน้ำตาลจะถูกกว่าคันสีขาวลงมาอีกนะคะคุณลูกค้าราคาอยู่ที่ 278,000 บาทค่ะคุณลูกค้าก็ผ่อนเริ่มต้น 4,000 กว่าบาทเหมือนกันใครที่หารถเก๋งสภาพดีๆรถเก๋งมือ2ไว้ใช้งานนะคะลองแวะมาดูอเมร่า2คันนี้ค่ะไม่ผิดหวังเลยสำหรับภายในของอเมร่าคันนี้นะจะเป็นเบาะผ้าค่ะคุณลูกค้าเห็นไหมนะคะ2คันนี้นะคะปีเดียวกันแต่ว่าแตกต่างกันใครชอบแบบไหนนะคะเลือกดูได้อันนี้จะเป็นเบาะผ้าเนาะนะคะภายในใหม่สวยเหมือนกันค่ะคุณลูกค้า นี่นะคะฟังก์ชันครบนะเครื่องเล่นวิทยุ CD MP3 นะคะเหมือนกันเลยมาครบระบบความปลอดภัยแอร์แบ็กคู่หน้ามาครบนะคะสำหรับคันนี้นะคะเดี๋ยวติ๋วดูเลขไมล์ให้นะคะคันนี้ระยะทางการใช้งานสีน้ำตาลเนี่ยนะคะวิ่งแค่ 38,000นะคันนี้วิ่งแค่ 38,000นะคะคุณลูกค้าสนใจคันไหนทักได้ค่ะ อ่ะ นะคะ ให้ดูกันไป 2 คันนะ เพราะว่าวันนี้นะคะ ตั้งใจจะมาแนะนำเฉพาะอเมร่าเลยค่ะคุณลูกค้า อ่ะสองคันนี้นะคะ ดาวเริ่มต้นกันที่0บาทค่ะคุณลูกค้าเนาะดาวเริ่มต้นกันที่0บาท ผ่อนเริ่มต้นที่ 4,000 กว่าบาท ผ่อนสูงสุดได้ 7 ปี 84 งวด ตอนนี้โปรโมชั่นของเราค่ะ คุณลูกค้าฟรีค่าจัด ฟรีค่าโอน ฟรีค่าภาษีพรบนะคะ คุณลูกค้าและก็จะมีนะคะ ฟรีนะคะ เงินคืนกลับบ้านให้คุณลูกค้าอีก 10,000 ค่ะ และก็บัตรเติมน้ำมันให้อีกนะคะ คุณลูกค้า 1,000 นะคะ และก็ดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียงแค่ 3.89%ค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่ไม่เคยมีเครดิตหรือว่าอะไรก็สามารถเลือกผ่อนนะคะ 0%ได้ 12 เดือน 1 ปีกันได้เลยค่ะ คุณลูกค้าสำหรับวันนี้นะคะ คุณลูกค้าจิ๋วขอฝากอเมร่า2คันนี้ไว้ด้วยนะคะ พบเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย